สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่างแบบนับเรียงตัว ประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็ช่วยกรุณากดติดตามด้วยนะคะ อาจารย์ขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงเลยค่ะนะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้อาจารย์นะคะ เอ่อทำสูตรดีๆนะคะ มาวางให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับสูตรหลักสิบล่างแบบนับเรียงตัวนะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์ก็อ่านในคอมเมนต์มี เอฟ ซี ขอมานะคะอ้าว สำหรับสูตรนี้นะคะ อาจารย์จะไม่ไปจับชนกับสูตรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เอา ว่ามาวางเป็นสูตรอิสระแบบสูตรเดียวนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ก็เลือกเองนะคะ เลือกว่าท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี จะเลือกตัวไหนนะคะ ไว้เสี่ยงโชคเนาะสำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ลองมาเทียบดูนะคะสำหรับหลักสิบล่างเนาะอาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวค่อยดูทั้งหมดนะเอาเฉพาะ เอ่อเล่มนี้นะคะ คือของงวดวันที่สิบหก สิบหกมิถุนายน เอาแบบสั้นๆแบบง่ายๆนี่นะคะ ของวันที่ เอ่อสิบหกเนาะเอาเดี๋ยวลดลงนิดนึงให้มันเห็นบนล่างอาจจะได้สวยงามด้วยนะคะ ตามนี้เลย อ่ะ อ่ะค่ะ วันที่อาจารย์กำหนดนะสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจะเป็นหลักสิบล่างแบบนับเรียงตัวนะคะ เอ่อในงวดที่ยี่สิบหกนะที่เป็นตัวอย่างนี้จะได้ที่เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะคะเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกออกมาที่เก้า เก้านี่นะคะ เก้า เก้าความหมายก็คือก็มาที่เลขเก้าเนาะ จะเห็นเลขเยอะแยะเลยนะคะครบทุกตัวเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ เลขศูนย์ถึงเลขสิบเลยนะแบบแต่นี้เป็นเป็นแบบนับเรียงตัวจะมีข้อสังเกตนะคะก็คือตัวที่เป็นช่องที่เป็น number no นี่นะคะคือช่องที่ไม่มาในหลักสิบก็จะเป็นช่องที่เป็นสีเหลืองนี่นะคะจะจะทาเป็นแถวๆลงมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวแรกนี่คือเลขศูนย์นะคะ และออกเก้าเก้านี่ก็ไม่มาจริงนะคะเลขศูนย์และข้างหลังนี้ก็คือสี่ห้าหกนะช่องนี้นะคะ สี่ห้าหกนี่ก็จะไม่มาที่หลักสิบออกเก้าเก้าก็ไม่มาจริงเนาะ ต่อมานะคะ งวดที่ ยี่สิบเจ็ดเนาะแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่รับรับไปอย่างนี้ค่ะก็ตรงนี้นะออกมาที่ศูนย์เก้านะคะงวดที่แล้วนะก็อยู่ตรงนี้นะคะเลขศูนย์อาจารย์ให้ในล็อกนี้นะคะคือแปดกับศูนย์ใครไม่ได้ชมดูแต่ไปแต่เลขแปดนะคะบางครั้งมันมีสองตัวนะหลักสิบนะบางทีก็มีแค่ตัวเดียวนะคะอย่างงวดที่ออกเก้าเก้างวดนี้ก็มีหลายตัวเอ้ยเก้าเก้าก่อนจะมาตัวนี้นะ เออเก้าเก้าแล้วก็จะมา เก้าเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะจะมีหลักหลักสิบต้องสองสามตัวนะคะสองสามตัวเลยแต่ในตัวที่ฟันให้ก็มีเลขเก้าอยู่ด้วยนะคะมันก็เข้านะส่วนเจ็ดหนึ่งนะจะได้เลขเจ็ดตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ หกห้าก็ได้เลขหกตัวเดียวเลยเนาะหกห้าเลขหกตัวเดียวส่วนเก้าเก้านี่ก็ได้เลขเก้าตัวเดียวนะคะแล้วก็ส่วนงวดนี้นะคะงวดที่ออกศูนย์เก้านี่ได้สองตัวจริงไหมคะได้เลขแปดกับเลขศูนย์นะใครเห็นเป็นแต่เลขแปดค่ะเอออาจารย์ก็ เออให้ไปสองตัวนะเลขแปดกับเลขศูนย์นะคะแปดอะไรก็ว่าไปนะแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมถ้าศูนย์ก็มีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้ามีสามตัวที่เป็นเลขคี่นะ ตามนี้นะคะ สำหรับสำหรับงวดนี้เนาะที่เป็นศูนย์ ศูนย์เก้านี่ตรงที่ไม่มาก็ตรงนี้ก็คือห้าหกเจ็ดนะ แล้วก็ตรงเลขหนึ่งนี่นะคะมันมันตรงกันดูที่มันตรงกันนะคะเลขหนึ่งเนี่ยนะก็จะไม่มาใช่ไหมคะก็จะมาที่เลขศูนย์ระหว่างศูนย์กับแปดนี่ค่ะเลขศูนย์ แค่สองตัวเองถือว่าไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็ก็ถือว่ายังเข้าอยู่นะคะ เลขศูนย์ บางท่านก็ไปชอบแต่เลขแปดเอาแค่ตัวเด่นเลยเนาะมันมาสำรองเลยและอีกอย่างหนึ่งมันออกนอกสถานที่ด้วยนะคะ ตามจริงแล้วคิดว่าจะหลุดทั้งเลขศูนย์เลขแปดนะคะแต่จริงๆไม่หลุดนะคะอ่ะ ศูนย์ เก้านะคะอ่ะยังเข้าอยู่อยู่ในอยู่ในฝั่งทางนี้นะคะหกเจ็ดแปดเนี่ยแล้วสำหรับงวดนี้นะหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะคะมีอยู่หกตัวนี้นะระหว่างซ้ายกับขวาท่านผู้ชมจะเลือกทางฝั่งไหนคะและไอตัวที่ไม่มาก็จะเป็นเลขเก้าเนาะแล้วก็สามสี่ห้าอ่ะสูตรทุกสูตรนะคะอาจารย์มีเข้ามีหลุดนะอันนี้มันเดินมายี่สิบแปดงวดแล้วเนาะยี่สิบแปดงวดแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะคะที่มาของยี่สิบแปดงวดอธิบายตรงนี้ให้จบก่อน ช่องนี้จะเป็นช่องรอผล นะคะของวันที่สิบหกมิถุนาอ่ะตรงตรงนี้เลยนะคะ Me De Channel อาจารย์ ดีใจนะคะกับ เอฟ ซี ของอาจารย์เนาะบอกว่า รู้จักอาจารย์ช้าไปเขารู้จักอาจารย์มาประมาณ สี่งวดนะคะท่านผู้ชมสี่งวดนี้เขาโอนเงินมาให้ท่านอาจารย์สี่งวดเลยนะคะเป็นสุภาพสตรีนะได้ทุกงวดเลยนะดวงเขาดีจริงๆนะคะท่านผู้ชมนะ อาจารย์ก็แสดงความยินดีไปกับเขาหลายครั้งแล้วนะคะเออเขาก็มีวิธีการของเขานะก็เอาสูตรที่อาจารย์สอนนี่แหละเขาก็ไปจับของเขาเองนะเขาก็ได้นะคะเลือกของเขานะคะ เขาก็เลือกทั้งแปดทั้งศูนย์เลยนะเขาไม่ได้เลือกแต่แปดหรือว่าเขาไม่ได้เลือกแต่ศูนย์เนาะ ต่อมาจะของงวดที่ยี่สิบแปดนะคะหกเจ็ดแปดเนี่ยนะคะหกเจ็ดแปดเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คในครบใช่ไหมคะถ้ามีหกเจ็ดแปดเราก็อาจจะติดไว้หรือว่าจะมีศูนย์หนึ่งสองใช่ไหมแล้วก็สามสี่ห้าแล้วหลักสิบอาจารย์เพิ่งเปิดไปในคลิปอ่าน่าจะเป็นคลิปที่หกเนาะ คลิปที่หกเป็นคลิปแรกของหลักสิบนะจะเป็นหลักสิบล่างชุดพิเศษ ในชุดพิเศษนะคะจะได้ตัวชนนะสองตัวเนาะเรามาเช็คเลยนะคะเริ่มต้นตรงนี้ หลักสิบล่างชุดพิเศษนะเห็นไหมชุดพิเศษหนึ่งด้วยนะชุดพิเศษอาจจะมีหลายชุดนะอันนี้ให้เป็นชุดพิเศษหนึ่งนะคะ จะมีตัวชนถึงสองตัวก็คือเลขหนึ่งกับเลขห้าอ่าใครยังไม่ได้ดูลองเข้าไปดูนะอันนี้ชุดพิเศษหนึ่งน่าจะอยู่ใน เขียนไว้ก่อนนะตรงท้ายนี่นะ อี พี ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวท่านผู้ชมไปค้นหาดูนะคะ น่าจะเป็น อี พี ที่หกเนาะ อ่า อี พี ที่หกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นนับเรียงตัวก็จะอยู่ใน อี พี ที่เจ็ดอ่ะอาจารย์เขียนไว้ก่อนเลยนะ อี พี ที่เจ็ดนะคะนับเรียงตัว อี พี ที่หกนะมีเลขหนึ่งกับเลขห้าถ้าเลขห้าตัวนี้นะคะเอาอยู่จริงใช่ไหมสามสี่ห้าช่อง number no นี่นะห้าเอาอยู่จริงก็ตัดออกไปนะก็จะเหลือแค่เลขหนึ่งตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเอาละอ่าเราก็อาจจะต้องมีสำรองแต่อาจจะเป็นแนวทางตัวอื่นนะเดี๋ยวค่อยว่ากันณตอนนี้นะคะ เลขมีทั้งหมดสิบตัวนะตั้งแต่หนึ่งถึงสิบและหนึ่งถึงศูนย์เนี่ย เราได้มาแล้วตัวที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะคะ อาจจะมีตัวที่สองเพิ่มเติมมานะแต่อาจจะไม่ใช่เลขห้าแล้วนะคะท่านผู้ชมห้าอยู่นี่ตัดออกไปแล้วนะคะคราวนี้เลขหนึ่งนะคะอยู่ตรงนี้อาจารย์จะวงกลมให้ก่อนนะคะอยู่แนวนี้เลยนะนี่ค่ะจะมาหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้อาจารย์เก็งไว้สองตัวนะ จะเป็นแนวเลขคี่ตัวหนึ่งเลยนะคะแล้วก็เลขคู่ตัวหนึ่งอ่าคราวนี้ขยับไปนะคะ ขยับไปขึ้นไปอีกนิดนึงสำหรับงวดนี้นะคะดับหลักสี่ล่างนะคะจะคือเลขสี่เนาะเออดับหลักสิบล่างนะคือเลขสี่นะคะท่านผู้ชม เลขสี่ตัวนี้นะเอาอยู่มาหลายงวดแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็น เป็นเลขคู่ด้วยนะคะตามจริงแล้วสูตรหลักสิบล่างนะส่วนใหญ่จะเป็นเลขคี่หลายสูตรอยู่นะคะแล้วก็มีเป็นเลขคู่บ้างนะคะเลขคู่ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะถ้าใครชอบแนวเลขคู่ใช้ได้นะ อ่าคู่คี่นี้คี่ก็มีเยอะนะคะคู่ก็มีนะ เออตามนี้เนาะเดี๋ยวดูให้ดูหลักดับหลักสิบนิดนึงก่อนนะคะตามนี้เลย ตั้งแต่งวดที่ออกเก้าสองระยะทางนะสามสิบห้างวดรวดนะคะอ่ะยังไม่หลุด ยังไม่หลุดไม่ใช่ว่าจะไม่หลุดนะอาจจะหลุดก็ได้หรืออาจจะอยู่ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางที่ทำทางคณิตศาสตร์เนาะแต่เวลาเทคนิคการบวกนี้ไม่ได้บวกแบบคณิตศาสตร์นะคะจะบวกแบบเชิงหวยนะคะวิธีการแบบเชิงสัญลักษณ์นะคะก็คือเชิงหวยอาจจะไม่มีทดอาจจะไม่มีอะไร อาจจะเป็นร้อยมาลัยแบบตัดทิ้งไปอะไรอย่างนี้ค่ะเทคนิคมีหลายอย่างนะคะเพราะว่าการหาโชคมันเป็นเรื่องยากนะคะท่านผู้ชมต้องเข้าใจด้วยเนาะเออนะคะ อันนี้คือเลขสี่นะอาจารย์ก็มาเขียนไว้ตรงนี้ระดับหลักสิบล่างเลขสี่นะคะแล้วก็ถ้าแนวทางของสูตรนี้เข้าเดี๋ยวอาจารย์ลดลงนิดนึงเนาะก็มีถ้าเป็นเลขคี่นะคะถ้าคนที่ชอบเลขคี่นะเอาเฉพาะสูตรนี้นะเลขคี่ก็จะมีเลขหนึ่งนะคะกับเลขเจ็ดตัวนี้เนาะอาจารย์ติ๊กติ๊กตรงนี้ให้นะก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดณเวลานี้เราหมายตาเลขหนึ่งก่อนนะอ่าวันข้างหน้าอาจจะมีเลขเจ็ดเพิ่มเติมมาก็แล้วแต่นะตอนนี้เป็นเลขหนึ่งอยู่นะคะหนึ่งกับเจ็ด อ่าชุดพิเศษได้หนึ่งอันนี้ก็มีหนึ่งนะต่อมาถ้าเกิดคนชอบเลขคู่นะคะ เลขคู่จะมีเลขหกเลขแปดและเลขศูนย์เลขสองนะหกแปดศูนย์สองอาจารย์มาเขียนตรงนี้นะถ้าใครชอบคู่ก็จะมีหกแปดศูนย์สอง แล้วมาดูสูตรผสมที่เราตามอยู่นะคะท่านผู้ชมจะมีศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นะเราดูเลข เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอ่ะเลขคี่ก็มีแค่เลขหนึ่งตัวเดียวนะคะตัวนี้เลยนะเลขหนึ่งตัวเดียวนะไม่ยังไม่มีเลขเจ็ดนะ ถ้าสูตรนี้ไม่ไม่หลุดนะเออกรณีถ้าไม่หลุดนะถ้าหลุดก็ก็ว่ากันใหม่นะนะแบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่งเนาะเลขคี่นะ เนี่ย สูตรผสมนะได้ศูนย์หนึ่งสองสี่สี่ดับไปแล้วที่หลักสิบตัดออกไปนะคะ เอ่ออันนี้ผสมนี่คือสิบนะหลักสิบนะคะยังเราไม่ได้พูดถึงหลักหน่วยนะหลักหน่วยเราทำได้แล้วได้ตัวเดียวด้วยนะคะตัวอะไรตัวอะไรก็เข้าไปดูในหลักหน่วยที่อาจารย์สอนไปเนาะ อันนี้เรากำลังสอนหลักสิบ สิบผสมมีศูนย์หนึ่งสองสี่เอาสี่ออกไปก็เหลือศูนย์หนึ่งสองกรณีที่หนึ่งนะคะไปชนหลักสิบที่เป็นเลขคี่แล้วนะ และในส่วนหลักสิบชุดพิเศษเราก็ได้เลขคี่หนึ่งกับห้าอ่าอ่าตามนี้นะตอนนี้เหลือเลขศูนย์กับเลขสองถ้าใครชอบแนวเลขสุแนวเลขคู่นะคะมีหกแปดศูนย์สองที่มันติดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะในในงวดที่ยี่สิบแปดนะคะตรงนี้นะงวดที่ยี่สิบแปดเนี่ยหกแปดศูนย์และสองนี่นะคะ หกแปดศูนย์สองนะหกแปดศูนย์สองอันนี้ศูนย์หนึ่งสองสี่อ้าวศูนย์มีนะคะ สองมีศูนย์กับสองนะสี่ตัวไปก็เหลือศูนย์กับสองนะคะศูนย์กับสองถ้าศูนย์กับสองอาจารย์เชียร์ตัวเดียวเลยค่ะคือเลขสองนะคะท่านผู้ชมนี่อาจารย์จะเชียร์เลขสองนะในชุดผสมนี่ นี่คือเลขสองนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มีหลักสิบนะ คี่ตัวหนึ่งคู่ตัวหนึ่งนะคะ ถ้าชอบคี่ก็คือเลขหนึ่งนะคะชนกับชุดพิเศษ ถ้าชอบเลขคู่นะ เลขคู่ ไม่ใช่ไม่มีนะคะท่านผู้ชม ไม่เลขคู่มีนะ ก็คือเลขสองนะคะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้อาจารย์ชอบไปสองตัวนี้ค่ะหนึ่งกับสอง อ่าสองตัวนะ แล้วท่านผู้ชมจะชอบตัวไหนนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ลด ถ้าลดลงมันจะตัวเล็กนะคะท่านผู้ชม ลดให้แคปหน้าจอแล้วกัน ให้มีประมาณนี้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ มีแค่นี้ กระบี่ตามนี้เลยเนาะนี่เห็นหมดเลยนะคะ ดับสี่นะ ชอบเลขคี่หนึ่งกับเจ็ดใช่ไหม มีแค่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนอกนั้นมันจะเป็นคู่หมด คู่ก็หกแปดศูนย์สอง หกแปดศูนย์สอง ถ้าเอาสูตรผสมมาคัดนะคะ ก็จะมี ศูนย์กับสองเป็นเลขคู่นะอาจารย์ชอบสองนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเราเลขคี่นะคะ เลขหนึ่งนะ มีตัวเดียวเลยนะ เลขหนึ่งตัวเดียวเลยนะคะ เพียวๆไปเลย ชนโครมไปเลยทีเดียวนะหนึ่งก็ได้ ชุดพิเศษก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หนึ่งแนวทางของการเป็นเลขคี่นะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปเลือกหนึ่งตัวเดียวเลยท่านผู้ชม ให้กันสองไว้ด้วยนะ แนวทางของเลขคู่นะคะ ที่เป็นหลักสิบงวดที่จะถึงนี้ก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อ่า เดี๋ยวเราก็ลองกันกันไว้เนาะ ตอนนี้อาจารย์ชอบที่สองตัวนี้ก่อนนะคะ เลขหนึ่งนะ กับเลขสองนะคะ สองตัวนี้เลขหนึ่งกับเลขสอง ประมาณนี้แหละสองตัวนะ ก็แคปหน้าจอไว้เนาะ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนาะขาดตกบกพร่องไปอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายคลิปนะคะท่านผู้ชมมันยังไม่มีแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราไป เรียบเรียงนะคะหลักสิบล่างของชุดมาตรฐานนะคะเป็นเป้าหมายเนาะอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยนะคะ หลักสิบล่างนะคะสูตรที่อาจารย์ชอบมากแล้วก็รักที่สุดเลยนะคะอาจารย์ตามมานานมากแล้วนะคะสูตรนี้ จะไม่มีเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ปัญหานะคะจะไม่มีที่เลขหนึ่งเนี่ยแหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอาจสูตรอาจมีเข้ามีหลุดนะมันจะมาถึงงวดนี้อาจจะหลุดก็ได้นะคะแต่อาจารย์จะใช้ในการตัด ทั้งหมดประมาณหกสูตรให้นะคะในชุดมาตรฐานใครอยากชมก็กดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยเนาะณเวลานี้ก็อาจารย์ก็จะขยายขึ้นมาเพื่อแคปหน้าจอนะเพื่อเก็บไว้ทำปกนะคะท่านผู้ชมให้แบบนี้เลย ใหญ่ไปนิดนึงลงไปหน่อยอ่าประมาณนี้แหละ นะคะ ของวันที่สิบหกเนาะมิถุนายนประมาณนี้นะคะ ให้แบบนี้เลยจะจะเลือกเองเลยนะคะมีทั้งหมดหกตัวนะหก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองตามนี้เลยนะเลือกเองค่ะ อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ